ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดหัวข้ออะไรคะ
หัวข้อต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับ คลิปที่แล้วคือที่ผมสงสัยคือหมากัดกันแต่ว่าอาทิตย์นี้จะไม่ใช่หมากัดกันก็คือหมากัดคนครับ
อืม
เหตุผลส่วนใหญ่ที่หมาไล่กัดคนส่วนใหญ่เกิดจากอะไรบ้างครับ
เรามาดูกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่หมากัดคนเนี่ย มันจะมีคำว่ากัดคนกับไล่กัดคน
ครับ
<laughs> ซึ่งมันก็ต่างกัน แต่ว่าอยากจะบอกเต้ยก่อนว่าจริงๆแล้วหมาเนี่ย มันไม่ได้แบบอยู่ดีๆก็ไปกัดหรอก ถ้ามันไม่ใช่หมาบ้า
ครับ
มันต้องมีแบบปัญหาหรือว่ามันต้องมีประวัติอะไรบางอย่าง แล้วส่วนใหญ่หมาดุ อันนี้เราพูดถึงหมาหมากัดทั่วไปที่เป็นทั้งดุและก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าดุแต่กัดนะ ก็มีมันก็ต้องแยกเคสใช่ป่ะ
ครับ
ทีนี้หมาเนี่ยเวลาที่มันเกิดเรื่องทะเลาะกัน ทะเลาะกับคน มันจะมีอยู่สอง สองเคสคือ สู้ กับหนี
ครับ
ตัวที่สู้ก็คือแสดงออกด้วยการกัดเลย ตัวที่หนีคือมันพยายามจะบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ด้วยภาษากายอะไรบางอย่าง แต่คนคนนั้นน่ะดูไม่ออก
ครับ
แล้วก็ไปยังจะไปยุ่งกับมันอีก จนมันทนไม่ไหวแล้วมันก็กัด ทีนี้เคสที่สองคือ กับเคสที่หนึ่งเนี่ย ก็แบ่งอีกว่าตัวเนี้ยมันทำเพราะว่ามันป้องกันตัว มันกลัว กับอีกเคสหนึ่งก็คือ มันกัด เพราะว่ามันดุจริงๆ มันก้าวร้าว
ครับ
มันแบ่งเป็นสองแบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลย จะบอกว่าหมากัดคนมันมีหลายเหตุผล หลายเหตุผลมากๆ ก็คือ มันดุเองด้วยตัวมันเอง ด้วยสายพันธุ์มันเองเลย
ครับ
การเลี้ยงดูที่ไม่ดี
ครับ
ทำให้ไม่ได้สอนให้มันเข้าสังคม สามก็คือ เลี้ยงให้มันเป็นหมาเฝ้าบ้าน พอเราเลี้ยงให้มันเป็นหมาเฝ้าบ้าน มันก็เลยกลายเป็น หวงอาณาเขต หวงคน หวงเจ้าของ ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เลยไปกัด ต่อมาอีกเหตุผลหนึ่งก็คือตัวเจ้าของเอง ดูอ่อนแอ ทำให้มันรู้สึกว่ามันต้องขึ้นมาเป็นผู้นำ แล้วก็ขึ้นมาจัดการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่มันกำลัง ใช้ชีวิตอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
หรือมันโดนรังแก มันโดนมอเตอร์ไซค์ ไล่ขี่ไล่มัน จนวันหนึ่งมันแบบโอ้โหแบบไอ้พวกมอเตอร์ไซค์นี่มันทำมันหลายทีละ มันต้องเอาคืนเว้ย ทุกคันที่ผ่านมันมันไล่หมด ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วไม่ใช่คันเดิม
อืม
หรือ หมากัดเด็ก เพราะว่าหมามันเคยโดนเด็กคนหนึ่งแกล้ง โดยที่เด็กคนนั้นก็ด้วยความไม่รู้ก็ไปแกล้ง แล้วพ่อแม่ก็ไม่สั่งสอน
ครับครับ
ทำให้หมามีปม แต่พอเวลาที่หมากัดเด็กเนี่ย ส่วนใหญ่หมาจะเป็นฝ่ายผิด หรือบางบ้านตัวเองอะผิดเลี้ยงหมาดุ แต่ดันไม่มีรั้วรอบขอบชิดที่ดี
อืม
แล้วออกไปกัดเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เด็กที่ไม่ผิดอะ
ครับ
อ่า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คือจะเป็นหมาผิดหมดไง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราอยากให้มันมอง มองภาพแบบ โอเค มองภาพกว้างๆก็จริง แต่เรื่องมันเซนซิทีฟ การที่หมากัดคนมันมันมีหลายเหตุผลมากๆ แล้วก็กัดแรงเบา มันขึ้นอยู่กับความดุและประสบการณ์ในการที่มันเคยกัด
ครับ
ถ้าหมาตัวนี้เคยกัดมาแล้ว มันจะกัดแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ไม่มีกัดเบาลง กัดแรงขึ้น รุนแรงขึ้น บางคนเลี้ยงอย่างดี ให้อาหารดี ที่นอนดี ห้องแอร์ทุกอย่างดี ทำไมหมายังกัด เพราะว่าดีเกินไป ดีจนมันเอาแต่ใจ และคิดว่ามันเป็นศูนย์รวมแห่งจักรวาลที่ทุกคนจะต้องตามใจมัน พอมันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่มีมือไง มันใช้ฟัน กัดเจ้าของ
อืม
สมมุติมันนอนอยู่เนี่ย นอนอยู่บนแบบที่นอนอย่างดี อย่างกับเจ้าหญิงนะ อยู่ดีเจ้าของจะไปจับหน่อย ขอจับหน่อย เข้าไปหอมหน่อย มันหันมาพุ่งมากัดหน้าเลย มีนะ กัดหนังตาเจ้าของเนี้ย
อืม
เลี้ยงอย่างดีเลยนะ เหมือนประมาณว่าอย่ามายุ่งกับกู ภาษามันนะภาษา ซึ่งอันเนี้ยถามว่าเจ้าของก็มีส่วนผิดที่ไปเลี้ยงตามใจมากเกินไป หรือเจ้าของบางคนซื้อของเล่นผิดๆมาให้มาเลี้ยง เช่นเป็น เอ่อ สมมุติเราเลี้ยงพิทบูหรือเลี้ยงหมาสายดุ แล้วเราก็ไปซื้อไอ้ไก่แบบไก่ที่แบบกัดลงไปแล้วมันมีเสียงแบบร้องอะแอ๊ดแอ๊ดแอ๊ด
อ่าอ่าครับ
เหมือน เหมือน เหมือนไก่จะตายเงี้ย หมาพวกนี้เวลามันกัดเนี่ย พอมันได้ยินเสียงมันมัน มัน มันก็ขึ้นแบบ ขึ้นความถี่ของ ของเสียงของเดซิเบลมันอะ ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันก็เริ่มงับแรงขึ้น
อืม
แล้วก็เริ่มสะบัด พอมันเริ่มสะบัดสะบัดสะบัด อันนี้คือสัญชาตญาณการล่า
ครับ
หมามันมีสัญชาตญาณดิบไง พอมันเกิดการล่าขึ้นมาปุ๊บ มันทำแล้วมันมันเว้ย เท่ากับว่ามันเจ้าของไปฝึกให้มันซ้อมรบ ซ้อมกัด กัดคน พอมันมีเหตุ บังเอิญอีไปรษณีย์เข้ามาพอดี ดันมีหมวกกันน็อก มีใส่แมสใส่อะไร ดูไม่น่าเชื่อถือ <laughs> โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรนะ
ครับ
มันเกิดอยู่ดีฉันเกิดสะกิดระแวงวันนี้อากาศร้อนเว้ยเกิดลม วิ่งพุ่งเข้าไปกัดแล้วก็ขย้ำเลย
อืม
มันแต่มันมันต้องมาจากอะไรก่อนหน้านี้ไง มันต้องมีทรายก่อน หรือว่าหมาตัวนี้อ่ะมีทรายว่า เฮ้ยเวลาไปฉี่ไปทำอะไรทำธุระตัวเองเนี่ย ชอบตะกุยพื้นแรงๆแบบปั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 บจนแบบว่าหญ้ากระเด็นอะดินกระเด็นอะไรเงี้ย หมาพวกเนี้ยเป็นสัญญาณแห่งของหมาดุในอนาคตทั้งนั้น ที่มันมีสิทธิ์จะกัดคนทุกตัวค่ะ
อืม
แล้วหมาพวกนี้บางทีมันกัดคนเนี่ย มันไม่ได้กัดแค่คนอื่นนะ บางตัวนี่แย่กว่านั้นคือกัดเจ้าของที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เยอะแยะ หรือว่าการอุ้มที่ผิด การทำอะไรผิด การเข้าหาผิดอะไรหลายๆอย่างแบบมันมันหลายสาเหตุมากๆที่หมากัดคน
ครับก็คืออะไรที่ทำให้น้องหมารู้สึกว่า เอ่อตามใจเกินไปหรือว่าจะเลี้ยงดูผิด
เลี้ยงดีไปก็ไม่ได้ <laughs> เลี้ยงให้มันเลี้ยงให้หมามันกลายเป็นคนน่ะ ไม่ได้
ๆอืม ครับ
ต้องเลี้ยงให้หมามันเป็นหมา แต่เลี้ยงแย่ก็ไม่ได้ เลี้ยงแย่ก็ผิด เลี้ยงให้มันมีปมก็ผิด
ครับ
เอาสายพันธุ์มาไม่เหมาะกับตัวเองก็ผิด
ครับ
เอาสายพันธุ์มา แบบเลี้ยงไม่เข้าใจก็ผิด เพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วก็คือคนผิดแหละ
ครับ
คนก็ต้องศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะเลี้ยงหมา แล้วถ้าหมาเราเป็นไปแล้ว เราก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่แบบ งกอะบางคนแบบนี่ขอพูดตรงๆนะบางคนแบบมีปัญหาแต่งกไง
ครับ
พอมาปรึกษาปุ๊บมันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว เพราะว่าครูฝึกมันก็ต้องฝึกหมามีความเสี่ยงเนี่ยพี่โดนโดนกัดมาเงี้ย
ใช่
สมมุติว่ารับหมาตัวหนึ่งแล้วโดนกัดมารักษาปีหนึ่งต้องกายภาพรักษาเงี้ยถามว่าคุ้มปะ
โอ้ไม่คุ้มเลยครับพี่
เออเงินที่เงินที่รับมาเนี่ยคุ้มไหมไม่คุ้มเลย พังผืดเกาะ เอ็นขาดเส้นประสาทมีปัญหามือขยับไม่ได้เนี่ยจับตะเกียบไม่ได้ตอนนั้นตั้งปีหนึ่งอะ เออแล้วมันคุ้มไหมอะคือเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆหมามีปัญหาเนี่ยเวลามาปรึกษามันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่า เฮ้ยเราเราไม่ได้รับความเสี่ยงนะเราได้รับความเสี่ยงบางคนก็งกไงจะถามแบบให้ตอบว่าให้ตอบ บอกวิธีมาสิ ไม่ได้งกวิชานะแต่บอกไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าบอกไปแล้วคุณโดนกัดแล้วทำไงใครซวยอ่ะก็ไปเขียนด่าครูโจอี้อีกว่าแบบบอกวิธีมาแล้วฉันโดนกัด
ครับ
เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ฝึกยากอ่ะ
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญครับ
ขนาดพวกเรายังฝึกยากเลยอย่าว่าแต่แบบ ให้คนตามบ้านไปฝึกเองมัน มัน impossible อ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ครับ ก็ความรู้เรื่องความกัดคนส่วนตัวผมก็อยากรู้ด้วยว่าเกิดจากอะไรจะได้ไปทำกับหมาตัวเองนะ
ขนาดชิวาวานี่เลี้ยงชิวาวาใช่ไหม
ใช่ครับ
หมาดุนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นพิทบูนะชิวาวาก็กัดคนได้นะพี่เจอชิวาวากัดคนเยอะแยะปอมกัดคนโหไม่ต้องพูดถึงเยอะมาก
ครับ
ขนาดเดี๋ยวนี้มันมีพวกมอลติพูอะมอลติพูกัดคนก็มี
ครับ
ที่แบบ สายพันธุ์ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะกัดคนอะ คอกี้อย่างเงี้ยอะใครใครใครรู้มั้งคอกี้กัดคน
ใช่หมาน่ารักน่ารักก็กัดได้
เฟรนช์บูลด็อกกัดคนกัดเจ้าของ
ครับ
เออเยอะแยะชิบะ พันธุ์ทุกสายพันธุ์สามารถกัดคนได้หมดแหละแต่เป็นข่าวหรือเปล่าเนี่ย มันอยู่ที่แรงเบาส่วนใหญ่หมาที่เป็นข่าวคือเป็นหมาใหญ่
หมาใหญ่หมาดุครับใช่
เพราะแผลมันใหญ่ แต่จริงๆหมาทุกสายพันธุ์
กัดได้หมด
กัดคนได้หมด สาเหตุก็มาจากหลายสาเหตุตัวมันเป็นโรคจิตเองเราไปทำให้มันเป็นโรคจิต
ครับ
หรือตัวมันมีปมมันไม่ได้เป็นโรคจิตมันดุหรือว่าเกิดจากหมากันเองในฝูงหรือคนอื่นหรืออะไรก็ตามสิ่งแวดล้อมทุกอย่างมีผลกับหมาหมด
ครับผม ก็ ได้ความรู้กันเยอะเลยครับคลิปนี้
ใช่ใช่ก็ถ้ามีอะไรแบบก็ถามมาได้หรืออยากให้พูดอะไรเพิ่มเติมนะคะ หัวข้อเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จิตวิทยาไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะ บ๊ายบาย